ถูกต้องครับมาร้องเพลงแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะบอกว่าพวกเราทุกคนนะครับผมได้มีโอกาสมา
โอเค
เรียกว่าคนที่ซื้อบัตรมาดูเนี่ยถือว่าเป็นการทำบุญด้วยนะครับเพราะว่า
ใช่ถูกต้องครับ
รายได้ทั้งหมดเนี่ยจะ
ไปช่วยที่วัด
นำเข้า วัดพระบาทน้ำพุนะครับผมซึ่งเป็นสถานที่รักษาผู้ที่เป็น
พระบาทน้ำพุ เยียวยาให้มีชีวิตอยู่ได้ยืนยาวมาก
ซึ่งคนต่อไปตูมตามนะครับผม
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
คุณทำด้วย
ตูมตามเนี่ยจะไปเยี่ยมเยียนแล้วก็ไปบริจาคของที่นั่นนะครับผมมีคิว
อ๋อ
พูดซะรู้สึกขัดแล้วเนี่ย
เอาว่าทุกคนที่มาในงานนี้นะครับได้รับความสนุกจากพวกเราทั้ง3คนแล้วก็ได้ทำบุญไปด้วยแน่นอน
ใช่แล้วครับผม
ครับ
โอเค
แต่ว่าต่อไปอยากร้องเพลงเดี่ยวแล้วครับ
เดี๋ยว
อยากร้องเพลงเดี่ยวไม่อยากยืนสามคนเลยบนเวทีนี้
โอเคนะครับงั้นก็ขอเชิญกันและตูมตามลงไปครับ
ถ้างั้นขอเสียงให้กับพี่แอมเลยครับ
ขอบคุณมากครับผมจัดให้แล้วกันนะครับจากร้องเพลงเดี่ยวนะครับเพลงต่อไป